สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย นั่งดูข่าวต่างๆในใน Twitter นะครับ เห็นทาง ไอ โอ เอช เค นะได้มีการทวิตออกมาแล้วนะครับว่าทาง Cardano Testnet ที่เป็นตัว Vasil Hard Fork นั้นเนี่ยที่เป็นเวอร์ชัน Testnet นะครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะตั้งแต่วันที่เมื่อวานนะครับเป็นต้นมานะก็เมื่อเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบจุดสองศูนย์ นะครับเวลา ยู ที ซี Standard Time นะซึ่ง การที่ได้เริ่ม Testnet ตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้ตัว Stake Pool Operator นะครับหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปรันนะในเวอร์ชัน Testnet ของตัว Cardano ได้แล้วนะครับ แล้วก็เขาจะใช้เวลาประมาณ สี่ week นะ สี่ สัปดาห์นะครับในการที่จะติดตามนะครับ result นะครับว่าการที่ไปรันบน Testnet นั้นเนี่ย มีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะก่อนที่จะดูผลต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจนะที่จะ mainnet นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนั้นเนี่ยก็นับจากวันที่ สาม ไปอีกประมาณ สี่ สัปดาห์นั้นเนี่ยก็เราจะได้เห็นตัว Cardano Vasil Hard Fork ที่เป็น mainnet นะคาดว่าก็น่าจะประมาณ เดือนกรกฎาสิงหานะก็น่าจะประมาณผมคิดว่าอย่างช้าสุดไม่น่าจะเกินเดือนสิงหานะถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่เจอบั๊กหรือว่าไม่เจออะไรที่ผิดพลาดมากจนเกินไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นนะโปรเจกต์ต่างๆนะที่ต้องการฟีเจอร์นะครับที่พัฒนาขึ้นนะเข้ามารันบนเครือข่ายของตัว Cardano มากขึ้นนะปัจจุบันเนี่ยตัว Cardano เองเนี่ยก็มีโปรเจกต์ทั้งหมดนะที่มารันเนี่ยประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสอง โปรเจกต์นะเอ่อเท่าที่ดูเปอร์เซ็นต์ต่างๆที่เขาแยกเป็นตาม criteria ต่างๆเนี่ยว่าเป็นโปรเจกต์ไหนบ้างเนี่ยตัวที่เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ็น เอฟ ที นะที่มามิ้นท์นะบน ตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับอีกประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ lending borrowing platform แล้วก็พวกตัว DeFi ต่างๆด้วยนะ นอกจากนั้นก็มีตัว เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับ มี Gaming เอ่อ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะมี Metaverse สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยนะครับจริงๆมีโปรเจกต์ที่มากกว่านี้นะอย่างที่ผม พูดไปในช่องเมื่อวานเมื่อวานนะครับว่า จริงๆแล้วในภาพกว้างเนี่ย ทาง ทาง ไอ โอ เอช เค เนี่ยมีแผนจะจะทำอะไรบ้างนะครับนอกไปนอกจากนั้นเนี่ยมากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมีเอ่อ launch นะตัว Sidechain นะตัว Sidechain Alpha ด้วยนะซึ่ง Sidechain Alpha แน่นอนนะจะทำให้โปรเจกต์ต่างๆนะที่รันบนตัว Ethereum นะสามารถที่จะมาอยู่บน Sidechain ตัวนี้ได้ด้วยนะนั่นก็จะเป็นการเพิ่ม use case การใช้ตัว ADA การใช้ coin ตัว ADA เพิ่มมากขึ้นด้วยนะอย่างเช่นตัว Ethereum นะตอนนี้เนี่ยมี Lending แล้วก็ Borrowing Platform เยอะแยะมากมายเลยนะที่อยู่บนตัว Ethereum Blockchain นะอย่างเช่นตัว Aave เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวโทเค็นต่างๆนะครับที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Aave เนี่ย ทั้งหมดประมาณเจ็ด Network เจ็ด เครือข่ายเนี่ยนะครับ ประมาณ สิบสาม Market เนี่ยนะมีมูลค่าประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่น หนึ่ง หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็รันบนเครือข่ายต่างๆ เหล่านี้นะมี Avalanche มี Polygon นะครับ มีเข้าใจว่ามีตัวมีตัว Fantom มีตัว Harmony ด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดมี Sidechain เนี่ยก็เป็นไปได้นะว่าโปรเจกต์อย่าง Aave นะครับหรือโปรเจกต์อื่นๆนะที่ปัจจุบันเนี่ยรันบนเครือข่ายของตัว Ethereum เนี่ยจะมารันบน Sidechain นะของตัว Cardano ด้วยนะครับในอนาคตนะครับ นะนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าตามแผนนะอย่างที่ทาง Input Output เอช เค เนี่ยได้มีการทวิตออกมาว่าวันที่สามเนี่ยจะมีการเริ่มตัว Testnet ตอนนี้ก็ได้เริ่ม Testnet ไปแล้วนะครับก็รอฟังผลนะอีกประมาณ สี่ สัปดาห์จากนี้ไปนะว่าจะสามารถที่จะ launch ตัว Mainnet ได้ในช่วงเดือนในช่วงก่อนกลางเดือน สิงหาหรือเปล่านะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะภาพกว้างนะของตัว Ecosystem ของตัว Cardano เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราฟิลเตอร์ดูเฉพาะโปรเจกต์ต่างๆที่รันที่เป็นที่อยู่ใน Ecosystem ของตัว Cardano เนี่ย ลองลงมาจากตัว Cardano ที่มี Market Cap มากที่สุดก็คือตัว Chainlink Chainlink เองจริงๆจะ อาจจะอาจจะไม่สามารถนับได้ว่าเป็นเพียวๆ Cardano Ecosystem เลยนะแต่ว่าก็เอามารวมด้วยนะเพราะว่าเป็นหนึ่งใน Oracle นะที่ feed ข้อมูล Off Chain เข้ามาสู่ On Chain ให้กับตัวเครือข่าย Cardano อยู่นะณปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่งนะชื่อว่า เอ พี ไอ ทรี นะครับ เอ พี ไอ ทรี เนี่ยเป็นตัว Smart Contract นะที่จะทำในเรื่องของเอาข้อมูลนะความเป็นจริงนะเอาข้อมูลทางด้านการเงินเนี่ย มาเชื่อมต่อนะกับโลกดิจิตอลนะผมเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะมาช่วยนะในแง่ที่ว่าเราสามารถที่จะใช้เงิน fiat เนี่ยสามารถที่จะมาทำในเรื่องของ lending แล้วก็ borrowing เนี่ยในแพลตฟอร์มตัว DeFi ต่างๆบนเครือข่ายของตัว Cardano ได้ด้วยนะครับซึ่ง ตัวนี้น่าสนใจนะดูราคาในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาประมาณ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้า จุด ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะลอง ลองฟิลลองดู เอ พี ไอ ทรี นะครับ ลองดูกันหน่อยนะ ผมดูราคาแล้วมันพุ่งขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะเนี่ยถ้าเราดูนะในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าวัดจาก ตัวไส้เทียนข้างบนเนี่ยขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาเยอะเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูไส้ในนะ ว่า Fundamental เป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไม่นับตัว Chainlink เนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าขึ้นมาอยู่เป็นในอันดับสองนะใน Ecosystem ของตัว Cardano นะครับแล้วก็รองมาก็เป็นตัว Ergo นะเป็นตัว DeFi ตัวนั้นตัว Coti นะครับซึ่งเป็น Stablecoin Maker นะครับให้กับทาง Cardano นะขึ้นมาเป็นอันดับ ห้านะถ้านับรวมตัว Chainlink ด้วยนะ World Mobile Token นะครับทำในเรื่องของ Internet Internet Decentralization นะให้กับตัว Cardano นะครับ ก็ส่วนใหญ่โปรเจกต์ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ทวีปแอฟริกานะก็ มาเป็นอันดับหกนะครับใน Market Cap ของตัว coin ต่างๆที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับตัว Chiliz ทรีเองเนี่ย ในใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาขึ้นมาเยอะนะ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมสังเกตผมสังเกตดูว่าตัวที่เป็น เอ พี ไอ นะตัวที่นำข้อมูลจากจาก off chain เข้ามาสู่ on chain เนี่ยทั้งตัว เอ่อ เอ พี ไอ ทรี กับ Chiliz ทรี เนี่ยก็ ขึ้นมาเยอะเลยนะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะตรงนี้ เอ่อ Chainlink เองขึ้นมาสามนะตัวนี้ก็เป็น Oracle นะที่ มี Market Cap นะที่ใหญ่ที่สุดนะในตลาดคริปโตนะสำหรับตัว Chainlink ตัว Cherry ทรี เนี่ยผมคิดว่าในอนาคตนะก็เป็นไปได้นะที่จะ มาเทียบชั้นกับตัว Chainlink แต่คงใช้เวลานานมากนะผมคิดว่าคงใช้เวลานานมากจริงๆยังไงก็น่าจะยากด้วยแหละเพราะว่า Chainlink ก็ยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของ Oracle อยู่ตอนนี้นะแต่ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เอ พี ไอ ทรี เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลกันหน่อยว่ามันมันทำอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะเกี่ยวกับตัว Cardano นะครับซึ่ง ในส่วนของราคา ADA นั้นเนี่ย เอ่อก็ ยัง ไม่ต่างจากคอยอื่นสักเท่าไหร่นักนะครับก็ยังยังอยู่ในช่วงที่โดนกระหน่ำนะจากจากหลายๆด้านนะครับถึงแม้ว่า DeFi ต่างๆที่เราเจอเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัว ADA นะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ ลง detail นะครับไม่ได้รู้ว่า ตัวไม่ว่าจะเป็นตัว Three Arrows นะครับ Capital หรือว่าตัว CeFi ตัว Celsius เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงอะไรกับตัว ADA นะแต่ว่า ถ้า คนที่เขามองเนี่ยอาจจะมองภาพรวมของตลาดคริปโตทั้งหมดนะแล้วก็มองรวมทั้งหมดว่าทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่า มันก็เป็นปัญหาจริงๆนะถึงแม้โดยเฉพาะตัวที่เป็น lending และก็ borrowing platform เนี่ยที่ผมคิดว่า ถ้าจะไปต่อได้เนี่ยจะต้องมี regulation มามาควบคุมนะครับถึงจะไปต่อได้นะแล้วก็คงต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะว่าตัว DeFi เนี่ยเป็น DeFi จริงๆหรือเปล่านะหรือว่าเป็น CeFi ในคราบ DeFi นะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ตลาด DeFi Market Cap เนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียหายนะครับในอนาคตแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับของคนที่จะมาใช้ตัว Project DeFi เนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะ Project DeFi ที่จะมารันบนเครือข่ายของตัว Cardano เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลสั้นๆนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้สำหรับตัว Cardano นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถ กดสนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ